สวัสดีครับ พบกับพวกเรานกเงือก บี วาย ดี เชียงรายนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ใน อี พี การแนะนำการชาร์จไฟให้กับน้อง Atto ทรี คันนี้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สถานี อี วี Station Plus นะครับ ปั๊มปตทนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการชาร์จนะครับ เปิดฝาชาร์จก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงจุกยางออกนะครับ แล้วก็ไปที่ตู้นะครับ เพื่อที่จะทำการชาร์จนะครับ ก็กดที่ปุ่มนะครับ เสร็จแล้วก็ ดึงหัวชาร์จออกมานะครับ แล้วก็มาที่รถนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เปิดแอปนะครับ อี วี Station Plus หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดสแกนนะครับ และทำการสแกนนะครับ ถ้าถ้าหน้าจอดับแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ ก็สัมผัสที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็การสแกนนะครับ นะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาว่าเป็นหัวชาร์จ ซี ซี เอส ทู นะครับ Combo สอง นะครับ แล้วก็เราก็กดเริ่มนะครับ เท่านี้นะครับก็จะอยู่ในช่วงของที่ทางตู้ก็จะสื่อสารกับตัวรถนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำการชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ไฟตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ เปิดแอปขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็กดยุติการชาร์จนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการชาร์จนะครับ ทางแอปพลิเคชันนะครับจะใช้เวลาประมวลผลสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ หลังจากที่เราดำเนินการกดในแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ก็มาดึงสายชาร์จออกได้เลยนะครับ มาเสียบคืนที่ตู้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ง่ายไหมครับสำหรับการชาร์จที่ อี วี Station Plus ที่ปั๊มปตท ถ้าหากว่าท่านชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมติดตามพวกเรานกเงือก บี วาย ดี เชียงรายนะครับ แล้วมาดูว่าครั้งหน้าเราจะมีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจมาเสิร์ฟทุกท่านอีก ไว้พบกันใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ